ครับสวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องอีสานเรื่อยเปื่อยครับ เรื่องเกษตรบันเทิงท่องเที่ยวนะใครอยากเข้าไปชมอะไรก็หาดูได้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ บางเลนนะครับ สวนอินทผลัมของลุงนวยนะครับ
ลุงนวย
นี่นะครับลุงนวยลุงนวยสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
นี่ตอนนี้ ก็กลางเดือนมิถุนายนนะครับ แต่ผลผลิตที่นี่เริ่มได้ออกขายนะลุงนวยไอ้นี่พันธุ์บาฮีใช่ไหมครับ
ใบฮีเหลืองครับ
บาฮีเหลืองดูทุกคนดู
ครับ
เมื่อกี้ผมแอบชิมไปแล้วนะครับ หวาน ไม่ติดฝานะครับ
กรอบไหม
นะครับกรอบกรอบครับ
ของผมจะมีหวานกรอบกรอบมาก
ที่นี่
คน
ที่นี่จะมีแค่ บาฮีหรือมีพันธุ์อื่นบ้างครับ
มีมาให้อัมเอสครับ
มีฮัมเอดอาหารด้วยนะครับ ลุงนวยจะเปิดขายแบบเป็นทางการนี่
ก็ประมาณสิ้นเดือนประมาณที่สองที่สามเนี่ย
เดือนไหนครับ เริ่มเริ่ม
ที่สามกรกฎาเนี่ย
เหลืองสุกเยอะแล้วอันนี้
อ่าอ่าอ่า
ใครที่จะมาก็มาได้นะครับ search ที่ Google Map ได้สวนอินทผลัมลุงนวยบางเลนเนี่ยนะครับ ก็จะเจอ เดี๋ยวเราเดินดูไหมครับลุงนวย
ครับครับ
โอ้ จานนี้ประมาณกี่กิโลนะครับ
ประมาณหกเจ็ดหกเจ็ดโล
<laughs> โอ้ สมบูรณ์มากนะครับนะ
หกเจ็ดโล
ช่วงช่วงนี้นี่ต้องดูแลยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ไม่มีอะไรอ่ะตอนนี้ก็รดน้ำอย่างเดียว
รดน้ำอย่างเดียว
หล่นเช็ดหน่อยเช็ดหน่อยหล่นเปื้อนดิน
ครับ นี่นะครับ รดน้ำอย่างเดียว
ครับตอนนี้รดน้ำอย่างเดียวเนี่ย
อืม
ไม่ไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม ชุ่มเลยนะครับ ดินเนี่ย
อ่า
เราต้องควบคุมน้ำไหมครับ
ก็ให้วันละครั้งต้องให้เสมอ
อืม นี่นะครับโหจานแต่ละจาน น่าจะไม่ต่ำกว่าโอ้ หกห้าหกกิโลขึ้นน่ะ แต่ตอนนี้ลุงลุงก็เริ่มเริ่มมีคนมามาซื้อนะครับนะเริ่มตัดขายไปเรื่อยใช่ปะครับ
อ่าตอนนี้ก็พอมีพอแบ่งขายได้อัมอัมเอสดาฮาน
แต่ถ้า โอฮามิดาฮานี่คือเริ่มแบ่งขายไปเรื่อยแล้ว
อ่าอ่าอ่ามีคนเข้ามาซื้อกันเรื่อย
แต่ แต่ไม่เยอะ
ไม่เยอะครับ
อืม
ไม่เยอะยังไม่ได้โฆษณาขาย
ไม่เยอะ อ๋อ นี่ทุกคนตอนผมมา
อ่าลองชิมดิ ลองชิมดิว่าหวานกรอบไหม
ครับ
ชิมมากัดเลยกัดเลย
ผมผมมาตอนแรกตรงนี้นะครับจะจะมีอยู่แต่ลงแก้วออกแกบอกจะลงพันธุ์ใหม่ใช่ไหมฮะ
อ่า อ่าลงพันลูกแดงครับ
อืมจะเป็นบาฮีแดงนะครับ
อ่า
จะเป็นเนื้อเยื่อเหมือนกันนะฮะ
เนื้อเยื่อเหมือนกันหมดผมไม่ใช่เนื้อเยื่อไม่เอาเลย
อืม แล้วประมาณประมาณกี่ปีครับ ถ้าถ้าลงแล้วประมาณกี่ปีจะได้
นี่ผมชำไว้ผมชำไว้ตอนนี้อีกสองปีเนี่ย ผมต้องคอยอีกสองปี
อ๋อสองปีสองปีได้ได้ได้ผลผลิตแน่นอน
ครับ ครับได้แน่นอนครับ
อืมครับ
ลองลองซิว่ากรอบไหม
นี่นี่นะครับเดี๋ยวผมจะชิมให้ดู
กัดให้ดังกรอบไหมถามดิ
อืม
กรอบไหม
กรอบหวานนะครับ หวาน
วันนั้นเข้ามาบอกหวานมากหวานมากเขาอยากจะได้เลยแต่มันบอกไม่แดงไม่ขาย
อืม
ยังไม่เหลืองผมยังไม่ขาย
ครับ
เนี่ย กรอบนะ
กรอบกรอบ
สุดยอด
แต่ก็พอดีนะครับนะประมาณสิ้นเดือนเนาะครับ
อ่าสิ้นเดือนสิ้นเดือนนี้
อืม น่าจะเหลืองหมด
ใครจะ ซื้อก็ประมาณสิ้นเดือนมามาได้เลยสวนลุงนวยนะ
อืม ครับ
เชิญเลย
โอ้ติดเยอะนะครับเนี่ย
ก็พอได้
ลุง ติด ทุกต้นป่ะครับเนี่ย
ไม่ทุกต้นไม่ทุกต้น
ไม่ทุกต้นอ๋อ
เออไม่ทุกต้น
แต่ผมว่าก็เยอะนะ <laughs> เปอร์เซ็นต์การติดลูก เยอะมากอะ มันมีที่ที่สวนที่หมู่บ้านผมนะครับแต่เขาปลูกน้อยเขาปลูกไม่กี่ต้นหรอกแต่บาฮีไม่ติดนะครับ
เหรอ
ใช่ครับบาฮีไม่ติดมันจะติดพันธุ์อีกพันหนึ่ง ต้น ผมจำชื่อไม่ได้อะ แต่ก็ดกเหมือนกัน
เนี่ย
ทุกต้นนะครับ ก็จะเหลืองประมาณนี้ ประมาณสิ้นเดือนนี่แหละครับเนี่ย ใครที่ชอบกินก็เตรียมตังค์ไว้เลยนะครับเนี่ย
มาชิมได้ ไม่ซื้อมาชิมได้
เนี่ยลุงบอกไม่ซื้อมาชิมได้นะครับ
อ่าเดี๋ยวจะหลงเสน่ห์ลุงนวยบอก
<laughs> เดี๋ยวจะมาทุกปี อย่างผมนี่ก็ไม่ได้มาสองปีนะฮะ <laughs> โควิดก็เลยไม่ได้มา แต่ผมว่าต้นต้นไม่ไม่โตเร็วมากนะครับเนาะ
อืม
ถ้าโตโตช้าก็ดีอ่ะมันไม่ไม่สูงเร็วฮะ
ต้น แล้วผมขุดขุดขายไปต้นละหมื่นหมื่นสอง
อืมทั้งต้นนี่เลยครับ
อืมเนี่ยขุดขายไปต้นละหมื่นสองมั่งหมื่นสี่มั่ง
อืม
เนี่ย
ใครใครซื้อคนแถวไหนฮะ
คนก็มาซื้อกันสี่ต้นห้าต้นบางเจ้าซื้อไปน้ำไม่ท่วมแหม่หมดท่าเลย
อืม
ไปปลูกแล้วน้ำท่วมบางเจ้าก็ ไม่ได้ดูแล
น่าเสียดายนะครับเนาะ
เออบางเจ้าก็อยู่ไกลไง
อืม
แต่ก็พอได้นะ
หวาน
นะ
หวานหวานครับ
วันนั้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าแดงผมเขาจะเอานะบอกมันไม่ขาย
อืม
มันไม่มันไม่เหลือง
ครับ
เขามาชิมว่าอยากกิน
นี่ครับทุกคนเห็นไหมไอ้นี่จะเป็นที่ดัก พวกจั่นใช่ไหมฮะ
เออ
จะอะไรนะ
ไอตอนนี้ผมจะไม่มียาไง
อืม
ไม่มียาเพราะว่าผมจะแฝนลูกเหม็นกันด้วงอย่างเดียว
อ๋อกันกันด้วงอืม
เออไม่ให้ไม่ไม่มียาตอนนี้
อ๋อตอนตอนนี้คือมันมีผลผลิตอยู่แล้วเราจะไม่ไม่ไม่ใส่เลย
ไม่ ไม่ให้กระทบกระเทือนคือว่าเดี๋ยวจะโดนคน
อืม เดี๋ยวเราไปดูไอ้ต้นนั้นดูฮะ พันธุ์อะไรนะ ลุงหน่อย
อัมเอส
ฮามเอดอาหารเนาะ
อัมเอสดาฮาน
ที่นี่ก็มีโอ้หลายร้อยต้นอยู่นะครับ
คนเขาไม่รู้ว่าทำขุดทำไมครับผมบอกผมจะเลิกปลูกผมหลอกเขา
<laughs>
ตรงนี้
เอามันมีกี่ต้นครับฮัมเอสอาหารเนี่ย
ผมไม่ทานมีน้อย
โอ้ อืม
นี่เนี่ยเอาถ่ายรูป
นี่ทุกคนฮัมเอสอาหารจะเป็นผลแบบนี้นะครับจะยาวๆหน่อย เราต้องดูแลยังไงนะครับ
มันก็
หน้าหน้านี้เราต้องมา
นานานนี่ไม่มีอะไรมากเนี่ยอย่างเงี้ยผมไม่ได้ดูแลเองเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันร่วงมาตั้งแต่นานแล้วนะเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเสียหายไหม
อืม อ๋อ ครับ
เนี่ยไม่มีอะไรเสียหายแล้ว
อืม ฮัมเอสดาหาร ถ้ามันเต็มที่นี่มันมันมันจะแดงขนาดไหนฮะ
สีนี้เนี่ย เนี่ยตัดได้แล้วเนี่ย
สี นี่นะครับสีเนี้ยอ๋อ
ฮะ
อืม
เอาเลย
เอาลุงให้ชิมไปละ
อ่าอ่าดูเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวชิมฮัมเอสอาหารดูนะครับ
เนี่ย เป็นไงเสียงเป็นไง
ฟังเสียงทุกคนคงรู้ว่ามันกรอบ <laughs> อืม
แต่ให้ดีต้องตัดค้างคืนถึงจะหวานให้ลืมต้น
ครับ ลุงว่าฮัมเอสอาหารกับบาฮีนี่อันไหนหวานกว่ากัน
ตัวนี้มันจะ โหความหวานเขาตัวนี้ แน่นกว่า
อันนี้จะแน่นกว่าอืม
อืมความหวานเขามันถ้าถ้าได้เข้าตู้เย็นสักคืนนะเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องเลยนะ
อืมครับ
เปลี่ยนเรื่องเลย
อันนี้อัน ขายโลเท่าไหร่ครับฮัมเอสอาหารเนี่ย
ตอนนี้ผมขายอยู่ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบนะครับทุกคนแต่ มีคนจองหรือยังฮะ
สั่งซื้อได้ มีมีคนจองหลายคนแล้ว
อ๋อก็มีคนจองมาเรื่อยๆครับ
คนจองหลายคน
มีประมาณกี่ต้นฮะฮัมเอสอาหารเนี่ย
อันไอ้เพชรทหารมีสักไม่ถึงสิบต้น
อืมไม่ถึงสิบต้น
ครับ เป็นไงความหวาน
หวานหวาน ชอบ <laughs>
เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เขามาตัดกันแล้วเนี่ยเขาที่เขาต้องสั่งไว้
อืม ครับ
ส่งมั่ง
เบอร์เบอร์ลุงหน่วยเบอร์อะไรนะครับถ้าถ้ามีคนอยากโทรสั่งอย่างเงี้ย
ศูนย์แปดหนึ่ง แปดห้าเจ็ดห้าศูนย์แปดสี่
ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ในหน้าจอนะครับ
ถ่ายถ่ายรูปไป
ครับ โทรเข้ามาสั่งได้ส่งแบบไปรษณีย์ไหมฮะหรือหรือยังไงหรือ
ส่งได้ส่งอะไรก็ได้
อ๋อส่งส่งเหมือนกัน เอาเบอร์นี้เลยใช่ป่ะครับ
ครับเดี๋ยวถ่ายรูปส่งไป
อืม นี่นะครับเบอร์ถ้าใครสนใจ เบอร์ตามนี้เลยนะครับ สวนลุงนวยนะครับ แล้วแล้วถ้าก็สั่งกี่กิโลครับ ถึงจะส่งนี่ลุง
สองโลสี่โลสามโล
อืม ส่ง ทั่วประเทศเลยใช่ไหมครับ
ส่งทั่วเลย
อ๋อ <laughs> นี่นะครับ สวน ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ตรงที่ว่างๆนี่จะลงพันธุ์ที่เป็นบาฮีแดงนะครับ เนี่ย
สนใจจะเข้ามาเที่ยวสวนก็ได้
มาเที่ยวสวนถ้าไม่เจอลุงก็โทรตามอย่างนี้เลยครับเบอร์
ตาม สามนาที สามนาทีมาถึง
<laughs> ลุง ลุงบอกสามนาทีมาถึงเลย อ๋อ อ๋อไอ้นั่นไอ้นี่คนโคเนซี่เป็นตัวผู้ตัวเมียครับ
คุณตี้ตัวเมียไม่ออกปีที่แล้วออกปีนี้ไม่ออกมีสองต้นนั่นนะ
อ๋อ ไม่ออกทั้งสองเลย
ครับ
โอ้โห
แต่ว่าความหวานไม่ได้ ความหวานไม่ได้
เหรอครับ
ปีที่แล้วออกมาไม่ได้ขายเลยให้ให้คนชิม แต่ความหวานต้องอัพเอสนี่
อืม ครับ
นี่ลองตัดนะ ค้างคืนคืนนี้เปลี่ยนเรื่องเลยนะ
ครับ
เปลี่ยนเรื่องเลยหวานนี่โอ้โห
นี่นะ
โอ้
นี่นะครับ ถ้าใครสนใจก็โทรมาได้ที่เบอร์นี้นะครับ ที่สวนลุง ลุงจะเปิดขายเอาอีกครั้งหนึ่งครับ ลุงจะเปิดขายนี่เป็นทางการเนี่ย
ต้นต้นเดือน ต้นต้นเดือน ต้นเดือนกรกฎาน่ะ
ต้นเดือนกรกฎาค
ครับ
มอืมบอก
ที่หนึ่งที่สองอะไรเนี่ยมาได้เลย
อ๋อ อย่าลืมนะครับ ตามเบอร์โทรที่ผมให้ให้ไว้นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอให้อีกครั้ง ถ้าใครสนใจนะครับเนาะ ก็โทรเข้ามาถามลุงได้ หรือใครจะอยากมาเที่ยวมาชมที่สวนนี้ก็ได้นะครับ
มาในสวนก็ได้
มาช่วงนี้ก็จะดีหน่อยที่เจอผลผลิต ถ้ามาช่วงอื่นก็ผลผลิตจะโดนตัดหมดไปแล้วไม่มี <laughs> นี่นะครับ ก็วันวันนี้ก็ขอบคุณลุงนะครับ ที่ให้
ครับ
พามา ชมนะครับเนาะดูสวนอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
ขอบคุณมากครับ
อ่าครับครับครับสวัสดีครับครับครับ
ครับ